คนสุดท้ายของทีมเขตที่สองเขตพื้นที่การศึกษานะครับ เขตสองนะฮะมาเลยนะครับ
พี่พี่ขอไมค์ด้วยค่ะ
เออ
อ่า สาวสวยของเรานะคะ เดี๋ยวเช็คไมค์ก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เออ โอเคร้องดีมากเชิญกลับไปนั่งที่เดิมนะฮะ อ๋อยังยัง อ่ะแนะนำตัวยิดครับแนะนำตัวยิด
ค่ะ ชื่อนุชนาถจันเกตค่ะ เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปฏิทินเขตสองนะคะ ตำแหน่งพนักงานราชการค่ะ
นี่ชื่อเล่นชื่อพีนุช
ค่ะ พี่นุชค่ะ
อ่าพี่นุชนะครับนะ เราพบกันหลายหลายปีเลยนะเรานะ
ค่ะอยู่จนถึงเกษียณค่ะ
อยู่จนถึงเกษียณร้องเพลงประกวดจนถึงเกษียณเลยเออวันนี้พี่นุชนาถนะครับนะหยิบเสียงขับร้องของฝนธนสุนทร
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันสวยดี
สวย มันสวยดีค่ะ
เป็นเพลงเร็วๆแต่เดี๋ยวเต้นกันเวทีร้อนแรงแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะครับพี่นุชพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ขอกำลังใจครับจากกองเชียร์
ค่ะ ก็ สำนักงานเขตพื้นที่ปัตตานีเขตสองก็ขอแรงเชียร์จากแฟนเพลงทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่มาให้กำลังใจในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เอ อ วันนี้พกความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออหายทั้งรอยเลยนะพร้อมแล้วนะครับสำหรับนักร้องคนสุดท้ายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสองนะครับนางสาวนุชนาถจันเกตกับบทเพลงมันสวยดี
มากันทีต้องมีของมาฝากลำบากหิ้วมาตามเคยเกรงใจเกรงใจจังเลยเรื่องเงินตามเคยคราวหลังไม่ต้อง เมื่อวานไปศูนย์การค้าร้านหนึ่งเสื้อผ้าหน้าใสหน้าลองถัดมาก็เป็นร้านทองแหวนเหลืองเรืองรองลองใส่ก็ดูดีที่ติดกันเป็นร้านจิวเวลรี่เพชรงามน้ำดีแสงวาวเข้าตาเอ้ยไม่มีตังแค่เล่าให้ฟังว่ามันสวยดีเอ้ยไม่มีตังอยากได้เสียจังแต่สตังไม่มี เรารักกันจริงไม่ต้องอิงประโยชน์ความโสดหิ้วมาก็พอ แหวนทองสร้อยทองห้อยคอไม่คิดจะรอเธอซื้อมาให้ ตอนเย็นไปโชว์รูมรถเลือกดูทั้งหมดน่าขับน่าใช้ โครงการหมู่บ้านไม่ไกลบ้านสวยปลูกใหม่ไม่ใหญ่แต่งามตา ที่ทางน่าจะไรกว่ากว่าลวดลายชดาเรียกว่าอันลอยเอ้ยไม่มีตังแค่เล่าให้ฟังว่ามันสวยดีเอ้ยไม่มีตังอยากได้สิจังแต่สตังไม่มี เรารักกันจริงไม่ต้องอิงประโยชน์ความโสดหิ้วมาก็พอ แหวนทองสร้อยทองห้อยคอไม่คิดจะรอเธอซื้อมาให้ ตอนเย็นไปโชว์รูมรถเลือกดูทั้งหมดน่าขับน่าใช้ โครงการหมู่บ้านไม่ไกลบ้านสวยปลูกใหม่ไม่ใหญ่แต่งามตา ที่ทางน่าจะไรกว่ากว่าลวดลายชดาเรียกว่าอันลอยเอ้ยไม่มีตังแค่เล่าให้ฟังว่ามันสวยดีเอ้ยไม่มีตังอยากได้สิจังแต่สตังไม่มี มันสวยดี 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 ไม่มีตังอ่ะอยากได้อ่ะ
โอ้ย ยอด ยอดเยี่ยมจริงๆ อันนี้ไม้คทานะฮะของดรัมเมเยอร์จากจูงลาลงคลองมหาวิทยาลัยนะฮะใช่ไหมนะฮะนี่สุดยอดมากเลยแล้วก็มองไปเมื่อกี้นึกว่าจากดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนชะอวดวิทยาคารนะฮะ มาอย่างสวยงามเลย
มีการควง
เออนะฮะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้ใช้ prop prop เต็มที่เลยนะครับยอดเยี่ยมมากอ่ะเดี๋ยวให้พี่นุชนาหรือว่าพี่นุชรับพวงมาลัยก่อนนะครับ
อ่ะ ค่ะ รับพวงมาลัยค่ะ ขอบคุณค่ะ
รับพวงมาลัยก่อน จากท่านนายอำเภอโคกโพแล้วก็จากท่านเขตนะครับหรือว่าท่านผู้อำนวยการเขตนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โห ทั้งสองทีมทีมนี้ก็แต่งตัวสวยงามน่ารักนะฮะเออแล้วก็นักร้องก็ถือว่ายอดเยี่ยมมาก
ค่ะ ค่ะ
ฝั่งนี้นะครับ
ลูกเล่นแพรวพราวว่างั้น
ขอบคุณค่ะท่าน
ต้องนะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าสองทีมนี้ทีมไหนจะได้ไปต่อเป็นทีมที่ห้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเป็นทีมที่ห้าตอนนี้เราเน้นย้ำนะครับสี่ทีมที่เข้าไปรอในรอบชิงชนะเลิศและจะทำการประกวดในรอบตัดเชือกหรือชิงชนะเลิศในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนี้ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายของการจัดงานชักพระปีนี้นะครับ
ค่ะ
ทีมแรกที่ผ่านเข้ารอบนั่นคือสำนักงานเกษตรอำเภอโคกโพครับ
ค่ะ
ทีมที่สองคือโรงพยาบาลโคกโพทีมที่สามนะครับทีมท่านผู้อำนวยการวิรัตเมื่อสักครู่นี้ก็คือนะฮะนิคมสร้างตนเองโคกโพ
พยาบาลโคกโพ นิคม
แล้วก็ทีมที่สี่นะครับเพิ่งเข้ารอบไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับนั่นก็คือกศนโคกโพ
ค่ะ
และเรากำลังค้นหาทีมที่ห้าตอนนี้เชิญทั้งสองทีมนะครับตรงกลางเวทีเลยเชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
นะฮะ ซึ่ง
อ่ะลุกขึ้นมาค่ะ
ทีมที่ห้าที่จะผ่านเข้ารอบนะครับก็มาลุ้นกันว่าการยางแห่งประเทศไทยสาขาโคกโพหรือสำนักงานเขตพื้นที่เขตสองนะครับจะเป็นทีมที่เข้ารอบนะฮะ
มาเลยค่ะ
มาเลยลูกมาเลยหางเครื่อง เออ
อ่ะยืนยืนสวยๆกำลังไลฟ์สด
น่ารักทุกคนอ่ะ เรา